สวัสดีครับทุกคนพบกับ Magic Dojo อีกครั้งกับรายการ Magic Dojo Unboxing นะครับผม วันนี้เราพบกับ product ของการ์ดเกม Magic The Gathering กับชุด Modern Horizon 2 นะครับ เป็นชุดที่ 2 แล้วสำหรับ Modern Horizon นะฮะ โดยวันนี้ที่เราจะมาเปิดให้ทุกคนดูเนี่ยครับก็คือ product ที่ชื่อว่า Bundle นะฮะ โดยวันจำหน่ายจริงของ Modern Horizon 2 เนี่ยจะอยู่ที่วันที่ 18 มิถุนายนนะฮะ แต่วันนี้เราสุดพิเศษเลย เรามาเปิด Unbox เพื่อให้เป็นออเดอร์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ทำการสั่งจอง Box หรือว่า Bundle ตัวนี้ไปจากร้านของเรานะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างจากการซื้อ Bundle ตัวนี้นะครับผม อย่างแรกก็คือ 1 ก็จะมี Booster Draft Booster นะครับ 10 ซองนะฮะ แล้วก็จะมีกล่อง Card Storage ที่เป็นลวดลายเฉพาะของ Modern Horizon 2 เนี่ย 1 อัน มีลูกเต๋าที่เป็นขนาด Oversize แบบ Spin Down ที่เป็นลวดลายเฉพาะของ Modern Horizon 2 เช่นกันนะครับ มีการ์ด promo ที่เป็นการ์ดที่ออกมาใน box แต่ว่าเป็น Alternate Art ที่พบได้เฉพาะใน bundle เท่านั้น แล้วก็มี Basic Land เพื่อจะให้เพื่อนๆของเราเนี่ยนำไปจัด deck ได้เลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเราจะเปิดได้การ์ดอะไรดีๆ จาก bundle ตัวนี้บ้าง ไปดูกันเลยครับ โอเค ทุกคนเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ bundle นะฮะ แกะไปเลย นี่แน่ แกะ ชุบ โอ้พลาสติกชุดนี้เหนียวมาก ซีลดีนะฮะ <laughs> เหนียวจริงๆ โอเค ออกมาละ ชิงโอเค เปิดฟึบออกมานะฮะ หลบด้านข้างไปหน่อย นี่ก็คือหน้าตากล่องนะฮะ จะเป็นลายที่เหมือน หน้าซองของเขาเลยนะครับ มีสัญลักษณ์ของ Magic The Gathering ด้านบนก็มีโลโก้นะครับของเขา โอเค เปิดออกมาฟึบ สิ่งที่เราเห็นนะฮะ อันแรกครับผม เป็นลูกเต๋า spin down นะฮะ อย่างที่ผมบอก เป็นขนาด oversize นะครับ แล้วก็มีสีแล้วก็ลวดลายของ Modern Horizon 2 อยู่ด้วยนะครับ โอเค ครับแล้วก็นี่ก็เป็น Basic Land นะครับ โดยจะมี Basic Land ทั้งหมด 5 สี สีละ 4 ใบนะครับ รวมเป็น ใน seal หนึ่งเนี่ยครับก็จะมี 20 ใบนะครับ แล้วก็ เป็นตัวนี้ครับ promo ที่ได้จาก bundle เป็น Alternate Art นะครับ ของ Yusri Fortune Flame นะครับ ซึ่งในบล็อกก็จะมีเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะไม่ใช่ art นี้นะครับ art นี้จะเป็น art ที่พบได้เฉพาะ bundle เท่านั้นนะครับ โดยด้านในเนี่ยครับก็จะมี Basic Land ให้เหมือนกันอีก 20 ใบ เหมือนกับแพ็คเมื่อกี้เลย เพียงแต่ว่าจะเป็นฟอยล์ทั้งหมดนะครับ เป็นฟอยล์แบบปกติทั้งหมด โอเค ส่วนต่อมานะครับก็คือ นี่ครับ booster เป็น Draft Booster ทั้งหมด 10 ซองครับ ทั้งหมด 10 ซอง โอเค นี่คือ moment ที่ทุกคนรอคอยนะครับ เราก็จะมาแกะ Draft Booster โชว์กันนะครับ โดยที่ Draft Booster เนี่ยนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะได้ rare เนี่ยสูงสุดถึง 3 ใบนะครับ โดย 1 สล็อตก็จะเป็นสล็อตที่เป็น rare แบบปกติ rare หรือ mythic นะครับ เก็บตรงนี้ไปก่อน เก็บลูกเต๋าไปด้วย โอเค ก็โดยที่สล็อตหนึ่งสล็อตเนี่ยก็จะมี rare หรือ mythic 1ซองนะครับ ไม่ใช่1ซอง1ใบ แล้วก็เป็นสล็อตที่เป็นฟอยล์ นะครับ ก็ไม่ได้ออกทุกซองหรอก แต่ว่ามีสิทธิ์ออกนะครับ แล้วก็ฟอยล์ที่ออกก็มีสิทธิ์จะเป็น rare หรือ mythic เช่นกัน และสล็อตที่3ครับ จะเป็นสล็อตที่เรียกว่า New to Modern Reprint นะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดเก่านะครับผม การ์ดเก่าที่ไม่เคยอยู่ใน ไม่อยู่ใน Modern นะครับ แต่ว่าถูกนำมา reprint ลงชุดนี้นะครับ เพื่อทำให้สามารถเล่น Modern ได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Common Uncom รวมไปจนถึง Rare หรือ Mythic เลยนะครับ โอเค เรามาเปิดซองแรกกันครับ เป็น Common Uncom 19ถึง10 ใบ 1 2 3 4 10อ่ะซองนี้ไม่มีฟอยล์นะครับ Uncom 3ใบ 1 2 แล้วก็มาดู land ฟิฟ ซองแรกเป็น Shardless Agent นะครับผม แล้วก็เป็น ซองนี้ครับจะเป็น อย่างที่ผมบอกครับคือ New to Modern Reprint นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือมันจะมีลายน้ำที่เป็นชุดดั้งเดิมของการ์ดใบนี้อยู่นะครับผม แล้วก็เป็น rare จากบล็อกนี้ ก็เป็น Evie Progenitor Ooze นะครับ แล้วก็เป็นโทเค็นโอเคซองแรกผ่านไป ซองที่2ใบนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับผม ใช้งานได้ดีเลยสำหรับคนที่เล่น deck Storm นะครับ นี่ก็จะมีกรอบที่เป็นเรโทรด้วยนะครับใน slot Common Uncom เหมือนกัน 5 โอเค แล้วก็เป็น uncom 1 2อันนี้ Soul Snare นะครับ rare เป็น ฟิรูครับพิรู The Volatile นะครับ เป็นมังกร Elder Dragon จากชุดนี้นะครับ เป็นสีมาดูนะครับ มังกรตัวนี้ อันนี้ครับก็จะเป็นกรอบที่เรียกว่าสเก็ตนะครับผมก็จะเป็นภาพที่ก่อนจะเสร็จสมบูรณ์ก่อนจะมาลงสีแบบเต็มนะครับ ก็จะไปอยู่ใน ชุด Modern Horizon ด้วยนะครับ โอเค แล้วกัน uncom ใบสุดท้ายเป็น rare หรือเปล่า โอเค เป็น uncom ครับ rare เป็น โอเค เป็น Suspend 3 นะครับ ก็เอา creature ใน deck เขามาเล่นนะครับผม ก็เป็นการ์ดที่ดีอยู่ ฟอยเป็น โอเค ฟอยเป็น common ไม่มีอะไร ซองที่3อันนี้เป็นสเก็ตนะครับ uncom 1 2 3โอเค แปฟึบ โอเค โอ้ผิดอันนี้Territorial Kavu นะครับ เป็นสีกรูนะฮะ โอเค ไปต่อ แต่เราจะได้ fetch land สักใบไหมนะ กรอบเรโทรนี่นา โอ้โอ Underworld Cookbook ครับผมเป็นกรอบเรโทร โอ้ซองนี้ได้เรโทร2ใบนะ หนึ่ง rare เป็นRiptide Laboratory อันนี้เป็นสล็อตไอ้นี่ครับ ของเก่า reprint M ครับทุกคน M ใบแรกของเราฟึบ การ์ด One Eye นะครับผมเป็น Commander 5 สี คือมันลงมาเนี่ย มันเลือก การ์ดใบหนึ่งอะฮะ ที่ว่าสามารถสร้าง Copy ใบนั้นขึ้นมือได้ด้วยนะฮะ ก็มี Black Lotus ด้วยนะฮะ ใครที่มี Black Lotus เนี่ยก็สามารถเอามาใช้เล่นใน Commander ได้ก็วันนี้แหละฮะ ก็คือสามารถเอามาโชว์ได้นะฮะ ฟอยเป็น Common โอเค คนที่มี Black Lotus นะครับ ไม่ควรพลาดที่จะเก็บตัวนี้นะครับผมโทเค็นหลุดออกมา อันนี้เป็น Sketch Uncom โอเคล็อตเก่าก็เป็น Uncom Rare เป็น Nykthos Paragon นะครับผม เมื่อเรา gain life เราสามารถวางเม็ดบวก1บวก1เคาน์เตอร์ใส่ creature ของเราทุก ทุกตัวนะฮะ แล้วก็ทำได้ turn ละครั้ง ถือว่าเก่งนะฮะสำหรับ deck gain life ที่ทำมี creature เยอะๆนี่กรอบเก่า uncom 1กรอบเก่า Brainstorm Greed ฮะ การ์ดเก่า art สุดดีงาม โอเค เป็น Magus of the Bridge นะฮะ เหลืออีก นี่ซองที่ 7 แล้วครับผม ปึ๊บ 5 6 7โอเคกลับเก่าเป็น Quirion Ranger เป็น Harmonic Prodigy นะฮะ ฟอยเป็น Uncom เอ๊ะเราจะไม่ได้ fetch land เลยเหรอ <laughs> ผมไม่อยากได้ fetch land มากเลย เพราะว่าผมเนี่ยยังมีไม่ครบนะครับผม เป็นสี Enemy ด้วยนะฮะ โอ้โหเตโทเยอะเนาะ Uncom 1 2 3กรอบเก่าเป็น Uncom Rare Sketch ครับ Obsidian Shaman นะฮะ โอเค ไม่มีอะไร ซองสุดท้ายครับผม อันนี้เป็น Mythic แล้วเหรอเอาไม่ใช่เป็น Rare คือแบบสีงงมากเลยฮะ สีดูใกล้เคียงกับสีส้มที่เป็น Mythic นะฮะ ซองสุดท้ายได้อะไรดีๆหน่อยสิSketch Sketch โอเคกรอบเก่ามาแล้วกรอบใหม่เป็น Gaia Will นะฮะ โอเค ฟอยเป็น Common โอเค ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็คือมีการ์ดใหม่ๆ หลายๆ ใบที่น่าเล่นใน Commander นะครับผม อย่างเช่น การ์ด One Eye นะฮะ ก็คือเป็นการ์ดที่น่าสนใจครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกการ์ดได้หลายแบบต่อการ tap หนึ่งครั้งนะครับผม แต่ไม่สามารถเลือกซ้ำได้นะครับ โอเคสำหรับการ unboxing เนี่ยครับก็จบลงแล้วเนาะสำหรับใครที่ต้องการหาซื้อ product จากชุด Modern Horizon 2 นะครับ ก็สามารถทักมาได้ทาง inbox ของเพจนะครับ Magic Dojo Facebook Magic Dojo นะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ เราก็จะไปเปิด Collector Booster กันดีกว่านะฮะ ผมว่าผมสนใจ product ตัวนี้มากๆนะฮะด้วยราคาที่มันสูงมากๆ ยังไงก็ตามนะครับ ติดตามชมได้ในคลิปต่อไปของเรา Magic Dojo นะครับผม สินค้าตัวนี้จำหน่ายอีกครั้ง ย้ำอีกครั้งจำหน่ายวันที่ 18 มิถุนายนนะครับ เป็นวันจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับใครที่ต้องการหา product นะครับ ลองติดต่อสอบถามไปทางเพจ ร้านได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ